สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการเชฟกระทะซอด หรือในภาษากลางเรียกว่าเชฟกระทะรั่วนั่นเองที่เราจะพาทุกท่านยกครัวจากหัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเดินทางไปยังบ้านหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหาร และค้นหาเมนูเด็ดๆให้ผู้ชมได้ชมกัน น้องกั๊กรออยู่ที่โน่นแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้รายการเซฟกระทะซอดครับนำภาพพ่อแม่พี่น้องนะครับมาที่หมู่บ้านหนองบัวฮีครับตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้เฮามาตามหาวิธีเด็ดครับเมนูเด็ดในการเฮ็ดอาหารครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมวิธีการลงหาปลาครับแต่มื้อหูว่าสิได้ปลาอีหยังมื้อนี้พาพี่น้องตามผมมาเลยก็แล้วกันครับ เอาละครับพี่น้องวันนี้เราได้เดินทางนะครับมาหอดมาถึงนะครับบริเวณสาที่เฮาสิหาปลานะครับแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ปลาหยังมื้อนี้ไปเฮ็ดเมนูเด็ดนะครับ ในการที่จะนะครับนำเสนออาหารตามอีสานพื้นบ้านบ้านเฮานะครับให้พี่น้องได้ชมในรายการนะครับเซฟกระทะซอดนะครับ เอามื้อนี้นะครับเฮาได้นะครับ มาจักครับนะครับพี่ชายเพิ่นได้มาหาปลาซอยนะครับ นั่นคือพี่คมนะครับ
สวัสดีครับ
พี่คมมื้อนี้พี่คมมาหาหยังนอ
อ๋อมาหาปลาครับตอนนี้กำลังถ่ายแหพ่อใหญ่เพิ่นกำลังถือมาอยู่ครับ
อ๋อครับ
เก็บบักหอยถ่าก่อน
ครับผม
มีหน่วยใหญ่ครับนี่
ครับผมนี่คืออาหารตามธรรมชาติครับตามอีสานบ้านเฮา
เขาเอิ้นว่าหยังนะ
หอยจูบครับ
หอยจูบ
หอยจูบนะครับ มื้อนี้หลายเมนูแน่ครับพี่น้องเอาวันนี้สิพาพี่น้องไปหาปลาครับ ถ่ายแหได้จังหน่อยเนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นกำลังไปนะครับยืมแหหาแหมาเนาะนะครับในการว่านแหนะครับหาปลานะครับ ขอเวลาไปเปลี่ยนชุดลงหาปลาจังหน่อยครับ
ฮะ โอ้ว่ะ
โอ้
เอา
ตอนนี้เพื่อนปลาดุกหน้าครับ
รุดมือได้
ปลาดุกที่มาตามธรรมชาติครับ ฝนตกปลากระไหลมาเอาหนองน้ำ นะครับซื้อเข้าหาได้ตามธรรมชาติครับแต่ปลาดุกเลี้ยงมันจะเป็นอีกสีลักษณะหนึ่งครับ
ได้แล้วครับ อีดุกนา
นี่ครับ ปลาผมจับได้ นี่แหละครับ เอาไปเฮ็ดแกงให้กินนะครับ หาปลาอยู่ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้ปลาใหญ่ครับปลาค่อโตเบ้อเร่อเลยนะครับ <laughs> จึงเป็นการเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมเป็นอย่างมาก นี่ครับ แนวหวานหลาด บ้านไหนมีแนวนี้นะพี่น้องนะครับ สงสัยท้องใหญ่ๆเลยสงสัยจะกินปลาไปหลายตัวแล้วนะครับ
แหมน้องกั๊กเข้าใจเล่นจริงๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมตกใจหัวใจวายตายตัวใครตัวมันเลยนะครับ
สังเกตหางได้สังเกตหาง
มันเด่นเกตหางครับ
สังเกตหาง
<laughs> เอาไปเด้อไปเด้อ
น้ำจังหวัดสองขวดจังหวัดที่เขา โอ้ยมันก็เหนียว
ถึงขากระปุกเด้อ
ครับ นี่ก็หลังจากที่ลงน้ำหนาวๆครับ นั่งผิงไฟจี่ปลา สุกบ่สุกไหม้บ่ไหม้บ่แซ่บจังใดก็แซ่บคือเก่ากินอยู่ท่งบ่คือกินอยู่บ้านครับคันกินอยู่บ้านมันก็แซ่บคนละแบบกินอยู่นี่มันได้ฟีลลิ่ง ครับทางพุ่นก็แจ่วแจ่วอยู่ทางพุ่นครับแจ่ว เฮ็ดเองกับมือ
แจ่วผมเองแต่เผ็ดอย่างเดียวครับ โอ้แซ่บพร้อม ยังไงอยู่น่ะ เอาจะค่ำบ่ครับ
ขวดคำใหญ่ๆจิ้ม คือหอนแต่สิตื่นมางามเลยได้บ่
กินแล้วครับไง ดึงออกมาจับยกเลย
หลังจากใส่เวลามาชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้องในการหาปลานะครับเฮาก็ได้ วัตถุดิบคือปลามาหลายพอสมควรนะครับเราสิพาพี่น้องตามไปเบิ่งครับว่าเฮาสิเฮ็ด อาหารในรสชาติในแนวใดมาให้พี่น้องชมตามไปเบิ่งกันแล้วกันครับ
ครับนับมา10เลย
บ่รุดบ่รุด
เออนี่เสีย เอาจักคนที่ใครเอาปะ
หลังจากเขาได้ปลามาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ คั่วปลา นะครับ
คนใจบ่ถึงหามเบิ่ง
คนใจบ่ถึงหามเบิ่งครับเพราะว่าฉากนี้อาจจะมีเลือดกระเด็นออกเข้าสู่หน้าจอนะครับ ติดตามชมกันเลยครับ หลังจากใช้เวลาคั่วปลามาประมาณ10 นาทีครับนี่ก็คือ ผลลัพธ์นะครับที่ออกมานี่ก็คือปลาที่คั่วเรียบร้อยแล้ว ส่วนโตกับส่วนโตครับ อันนี้ก็เหลือแต่หัวเหลือแต่ใส่ครับ ใจว่าถึงหาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปขั้นตอนก็คือการนำไปประกอบอาหาร ประกอบเมนูเด็ดใน เซฟกระทะซอดครับ ใช่หรอครับ นี่ครับพี่น้องขั้นตอนวิธีการนะครับเตรียมเครื่องปรุง ในการเฮ็ดอาหาร มื้อนี้ผมสิเฮ็ดอาหารในเมนูเด็ดนะครับ ในเมนูต้มปลาคอใหญ่นะครับเป็นว่าต้มแซ่บ ครับอีสานบ้านเฮา
ครับตอนนี้ก็กำลังขั่วหอมกับกระเทียมนะครับ มีแต่หัวอ้วนๆนะครับปลูกเองในสวน จะเอาไปตำแจ่วนะครับนี่ครับ ปลูกเองนะครับ เห็ดหอมเผากระเทียมเผาครับ ข้างในก็จะไปตำแจ่วไว้จิ้มกับปลาดุกย่าง ว่าสิแซ่บส่ำใดนะครับถ้าเบิ่งใหม่ว่าแล้ว ครับ ตอนนี้ก็กำลังปอกหอมนะครับ หลังจากที่เผาก็เอาส่วนที่เป็นเปลือกที่มันไหม้ออกนะครับ อันตรายต่อสุขภาพเนาะเราก็สิเอามา แกะออกทำความสะอาดแล้วก็สิเอาไปตำจักหน่อยเดี๋ยวสิเอาไปให้ ลูกมือเป็นคนตำนะครับ แกะครับ แกะออกมันสะอาดนะครับ ครับ อันนี้ก็ลูกมือมาแล้วครับ นี่ครับผมลูกมือ
ครับขณะนี้ก็
แนะนำตัวนะครับ แนะนำตัว
ผมตรงนะครับขณะนี้ก็ได้เอาบักพริกไปขัวใส่ใบบักกูดข่าจักหน่อยให้มันหอมนะครับสูตรอีสานบ้านเฮาแซ่บบ่แซ่บก็ทามาซิมน้ำกัน ครับถ้าติดตามเลยครับบัตรสีซิมถ้าเบิ่งกันติดตามตอนต่อไป
ผมใส่ความรู้รัฐศาสตร์ที่เรียนมาปฏิว่าไปที่ไหน
<laughs> ใส่ความรู้บ่มีดอกครับในเรียนใส่ภูมิปัญญาชาวบ้านเอาครับสืบทอดตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่พุ่นล่ะครับ
สมัยใดครับ
แต่สมัยผมน้อยๆ
มันบ่มียอด
นี่ ต่อไปนะครับสิใส่ครับ ใส่พริกป่นจักหน่อยเพราะว่าสีสันมันเดี๋ยวสีบ่ฉูดฉาดนะครับเราใส่จักหน่อยเพิ่มสีสันนะครับใส่พอประมาณ เพื่อช่วยเพิ่มสีสันให้มันดูน่ากินว่าซั่นให้มันเป็นตาแซ่บภาษาบ้านเฮาให้มันเป็นตาแซ่บจักหน่อย มีอย่างหนึ่งนะครับใส่หลายแซ่บหลายนะครับแต่ว่าข้างหลังซองนะครับ ปริมาณที่เหมาะสมรับประทาน5คนว่าซั่นแต่ผมก็สินับจำนวนคนที่กินอยู่นี่นะครับ เกินหาอยู่บ่นั่งอยู่น้ำกันอยู่นี่ทุกคนถ้าเบิดเกินหาผมสิใส่เบิดได้นี่ครับ <laughs> นะครับก็ใส่ปริมาณที่เหมาะสมนะครับใส่หลายแซ่บหลายครับ นะครับ ต่อด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาจักยี่ห้อได้ล่ะครับใส่ไปอย่างเดียว มักเข้มก็ใส่หลาย ต่อด้วยนะครับ ปลาแดกว่าท่านบ้านเฮา ปลาแดกตอนที่ขาดบ่ได้เด้อครับคนอีสานนี่ต้องใส่เป็นตอนเป็นตอนถ้าใส่แต่น้ำก็ว่าบ่แซ่บอีกตำแจ่วคนอีสานต้องเอาตอนใส่น้ำใส่พอประมาณนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับ โอ้ยมดแดงก็กัดโอ้ยเนาะ นะครับเฮาก็โขกครับให้มันเข้ากัน
เรื่องเขาเหลี่ยมนะ ฮะ
ความหอมอร่อย
ครับ โอ้ยหมดกัด หลังจากวันหนึงนะครับหนีไปอาบน้ำกลับมาเพิ่นเอาปลาเข็งขึ้น ครับปิ้งปลาเข็งก่อนยังค่อยกินปิ้งปลาดุกนะครับเนาะตอนนี้ปลาเข็งกำลังเหลืองได้ที่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นแนวใดสิเค็มบ่ครับแนวเบิ่งมีแต่เกลือนะครับนี่เกลือหลายๆจักหน่อยเหลืองๆนี่เฮาก็เคลียร์ออก เคลียร์ออกแล้วก็จิ้มแจ่วนะครับเบิ่งนึงที่ตำแจ่วผู้ซอยผมได้ตำแจ่วไว้เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นว่ามันจาง
จักหน่อยได้ซิมเบิ่งนะครับ
บ่ ตัวนี้พอดีเลย
วันนี้ถึงวิธีการตำพริกครับ ตำใส่ ต้มปลาเนาะพี่น้องเพื่อพริกนี้มีประโยชน์อย่างหนึ่งครับ ซอยดับกลิ่นคาวนะครับของปลา วันนี้พอน้ำเดือดแล้วครับเราก็เอาปลาลงเป็นหยังเราจังเอาปลาลงครับเพราะว่าน้ำที่เดือดแล้วสามารถเฮ็ดให้ปลาสุกเร็วครับแล้วก็สามารถดับกลิ่นคาวของปลา นะครับ เพื่อให้เนื้อปลานี่บ่สุกบ่ดิบเกินไป ผักสะแยงเด้ออ้วน
ยุ่งกัน โอเค
การปรุงอาหารรสชาติเด็ดของพี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับก็คือน้ำปลาแดกนะครับ หรือภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าปลาร้านะครับปลาร้านี่กินกับหยังก็แซ่บครับ ไว้ตำส้มตำแจ่วนะครับเฮาปรุงเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับต้มปลานะครับ
ทำหาเด็กด่วน ใส่บัตรใส่บัตรผง ใส่ก้อยบ่ ต้มเพียกตำเกียว
ระวังรอปลาสุกครับนั่งฟังลำไปจักก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับเพื่อรอ ยกกับเขาลงไปกิน นะครับ ละเดือน12ยาม เช้า แสงตะเวนเป็นลาวยามเช้าปากจองปอง ละเขาสีเหลืองพวมกองแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเกี่ยวเพิ่นแล้วครับ นกแจนแวนแจดแจดห้องอยู่ปลายต้น ระทมตาย ละฟังเสียงลมพัดใหญ่เขาเล่นวาวสะดุดัง เดือน12คนอกพังอยู่บ่เป็น มันงอน งอน ปรปรปร
ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะสำหรับ ปลาหมอย่างนะครับ หรือปลาหมอปิ้งของบ้านเฮานี่เนาะครับก็ได้ที่นะครับจังน้อยเฮาสิมาซิมกันสำหรับหมองนี้ก็มีนะครับ อันนี้แจ่วที่ตำหมองนึงแซ่บแน่นอนครับลองเดี๋ยวสิได้ลองซิมมึงนะครับ
บ่แซ่บจังได๋ชูรสเบิดไปเครื่องซองครับ
อันนี้นะครับ ผู้ช่วยนะครับที่ตำหมองนึงนะครับเฮ็ดแจ่วนี่ อันนี้บักเขือนะครับบ้านเฮาเอิ้นบักเขือหรือร้อยเอ็ดเอาสิว่าบักเขียนะครับ มีบักแตงกวาแล้วก็ ผักกระโดน ผักกระโดนนี่ก็สิ รสชาติออกฝาดๆเฮาสิได้กินกับแจ่วเดี๋ยว
เอามาเดี๋ยวพักกันเนี่ย
ผมบ่เชื่อนะครับบ่เคยกินโดนๆเดี๋ยวมาเห็นเทื่อนึงเดี๋ยวสิลองซิมเบิ่ง
อยู่สีเกตบ่แม่นผักกระโดนได้
มันมีคุณสมบัติอิหยังครับนี่ผักกระโดน
เดี๋ยวเอาผงชูรสใส่ก่อนผงชูรสใส่ก่อน
มันก็ฝาดๆครับมีคุณสมบัติหยังครับอันนี้
ตอนนั้น
<laughs>
ฝาดๆเนาะครับลองกินกับแจ่วเบิ่งครับ แซ่บครับ อันนี้นะครับเอิ้นผักอีหยังครับ
บีปลากังครับ มันสิมีรสชาติขมๆ
บีบักกั้ง
กินกับลาบกับอ่อมต้มขมซอยแซ่บ้านเฮา ภาษาอีสานเขา ขาดบ่ได้ครับจะเป็นผักประเภทนี้ถ้าไปกินลาบกินหยังอยู่ไสก็ได้น้ำทงน้ำทาไปอยู่ไส เฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็คิดยากนำพวกนี้อาหารอีสานบ้านเฮาไปไสก็ คิดฮอดแต่แนวกินบ้านเฮาไปไสก็บ่แซ่บ
ครับเดี๋ยวผมสิลองซิมบีปลากั้งเบิ่งนะครับว่ามันสิแนวใดได้ยินข่าวว่ามันขมขอเป็นน้อยๆนะครับเนาะผมบ่ค่อยมักคันว่าขมเนาะ ครับ ขมอีหลีครับ แต่หลังจากขมละคราวหนึ่งมันสิออกหวานๆเนาะครับ
โอ้ยต้มปลายังบ่ทันสุกครับใส่เวลาขันเวลาไปฟังลำเยอะก่อนก็แล้วกันนะครับ ภาษาหมอลำบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กุหลาบแดง กำลัง อ่าน กำลังบานที่อาย ส่ง ละมอบให้แม่ชมยง ดำรงความ รักไว้อย่าไหลลางบัดทาเจ้า ลาพี่ขอฝากให้เจ้า ลาพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดย้ำไก่ เบิดอะไรให้นางหวน ให้ส่งคืน หมด อย่ารอ สาม อยากฟังต่อครับปีหน้าอย่าจ้างหนังเด้อพี่น้องเด้อ เอาซ้ำนี่ครับพ่อครับพ่อหอมปากหอมคอ ตอนนี้นะครับเมื่อเฮาต้มปลาได้ที่แล้วนะครับเครื่องปรุงทุกอย่างเฮาลงโตแล้วไข่มดแดงก็ใส่ไปแล้วมดแดงก็ใส่ไปแล้วส้ม อันนี้นะครับเฮาสิเหลือเนี่ยคือเคล็ดลับเด็ดนะครับบ้านเฮาเอิ้นว่า ผักขะแยงนะครับคือในอีสานบ้านเฮาเพิ่นร้องไว้นะครับหอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแลงลงมานี่แหละครับหอมๆแนวนี้แหละครับเพิ่นเอิ้นว่าผักขะแยงนะครับเฮาสิใส่ลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับ อาหารที่เด็ดของเฮาครับ
โจ้โจ้ไม่
นี่แหละครับสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับที่เฮาอุตส่าห์ลงห้วยลงหนองลงบึงลงทาครับไปตามหาวัตถุดิบในการมาประกอบอาหารนั่นก็คือปลาหลากหลายชนิดครับซึ่งที่ผมถืออยู่นี่ก็คือต้มปลาค่อครับการกินอยู่แบบอีสานบ้านเฮาการใส่วัตถุดิบแบบอีสานบ้านเฮานี่แหละครับให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่งให้เยาวชนรุ่นใหม่เฮาได้เบิ่งครับผู้เพิ่นไปอยู่เมืองไกลเมืองนอกนะครับหรือว่าไปอยู่เมืองกรุงนะครับที่ห่างเหินบ้านเกิดไปดนครับก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยต้มปลาใส่ผักกะแยงหอมๆครับ
ครับนี่ก็ ย่างปลาเข็งกับแจ่วนะครับเบิ่งวิวนะครับวิวทุ่งนาของเฮาทุ่งนาบ้านเฮาเองนะครับว่ากินง่ายอยู่ง่ายกินบ่ต้องไปพึ่งตามกระแสอีหยังที่มันมากมายนะครับก็กินพอเฮาอยู่ได้กินแบบคล้ายๆกับกินคือกินแบบวิถีชุมชนเฮากินแบบปลอดสารพิษสารเคมีครับก็คิดว่าผู้ใดที่อยู่ห่างไกลจากบ้านนะครับก็ให้มาเบิ่งย้อนกลับมาเบิ่งเจ้าของว่าซุมื้อนี้ชุมชนของเฮามันเป็นแบบใดกินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้เฮาควรสิกลับมาอยู่กับชุมชนเฮาอยู่กับวิถีความ เรียบง่ายของบ้านเฮานะครับคิดว่า
เอาใบตองห่อนี่หอมใบตองพร้อมแล้วก็บ่ไหม้พร้อม
สำหรับมื้อนี้ ก็คงสิเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าโอกาสหน้าลองติดตามเบิ่งว่าเฮาสิไปหม้องใด
แม่นครับ
อาทิตย์หน้าอาจสิไปหม้องใดต้องเซอร์ไพรส์ครับต้องมาเบิ่งว่าเฮาสิไปไสกันนะครับมื้อนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยวิว ทุ่งนางามๆของบ้านเฮานะครับผม
ว่าก็ยังว่าตัวละ50 บาทจังว่าไปถาม บ่รู้เบียดผมเด้